คิมซอนโฮคัมแบ็กไทย นัดพบแฟนคลับณไอคอนสยาม ห้า พฤษภาคมนี้ เตรียมลัดฟ้ากลับมาสร้างความสุขให้แฟนๆชาวไทยอีกครั้ง สำหรับคิมซอนโฮ พระเอกฮอตแดนกิมจิ ถัดจากแฟนมีตรับวาเลนไทน์ที่ผ่านมา เพิ่งจะสร้างความประทับใจไปแบบสุดติ่งฟินถล่มทลาย ในงานแฟนมิทติ้งในไทย เมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสำหรับคิมซอนโฮ พระเอกลักยิ้มเสน่ห์แห่งซีรีส์ Hometown Cha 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 จากเกาหลีใต้ ล่าสุดเจ้าตัวก็ไม่ลืมสัญญาที่จะกลับมาหาเหล่าแฟนคลับชาวไทยอีกครั้ง โดยครั้งนี้นัดเจอกันที่งานทีชา Exclusive Event with คิมซอนโฮ งานเปิดตัวพรีเซนเตอร์และกิจกรรมสุด Exclusive กับคิมซอนโฮ โดยงานนี้กำหนดจัดกันในวันศุกร์ที่ ห้า พฤษภาคมนี้ ณ ไอคอนสยาม at True Icon Hall Floor seven Hall one and two แฟนๆ อัปเดตรายละเอียดงานนี้เพิ่มเติมได้ ผ่านช่องทางโซเชียลของแบรนด์ ทีชะ ผู้จัดงาน